รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Healthy Journey by BDMS เที่ยวสนุกสุขภาพดีกับ BDMS
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
มากี่ที่ก็สวย Healthy Journey by BDMS วันนี้นะคะ ตุนพาคุณผู้ชมมาเที่ยวสนุกสนานสดใส เต็มที่ไม่แพ้ใครแถมยังได้สุขภาพกันที่จังหวัดนครปฐมนะคะ และคนที่จะพาเรามาเที่ยวเมืองนครปฐมกันวันนี้ก็คือเจ้าถิ่นจากโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์นะคะ นี่คือคุณหมอจี๊ดนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์วันนี้ตุ๊กขออนุญาตเรียกพี่จี๊ดได้ไหม
สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากตูนไม่ได้มารักษาโรค แต่ว่าวันนี้ตูนเนี่ยอยากให้พี่จี๊ดเป็นเหมือนไกด์ท้องถิ่นแนะนำตูนให้รู้จักนครปฐมหน่อยเพราะว่าจริงๆอ่ะตูนเที่ยวนครปฐมหลายครั้งละแต่ว่าตูนอยากได้มุมมองจากคุณหมอในฐานะที่ทำงานในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงไหนดีตรงไหนเด่น แล้วก็อยากให้คุณหมอเสริมความรู้เรื่องสุขภาพไปด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเป้าหมายของตูนคือเที่ยวให้สนุกสุขภาพดี
ค่ะ
มานครปฐมทีไรเนี่ยเมืองของอร่อย ตูนจะต้องมาหาของกินแต่ว่าวันนี้ตูนให้คุณหมอเป็นคนเลือก
อืม ค่ะ จะมีตลาดค่ะอยู่ข้างหน้าพระปฐมเจดีย์เลยค่ะเดี๋ยวเราไป survey กันนะคะเช้าเช้าอากาศดีแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเห็นความสำคัญของการทานอาหารมื้อเช้าค่ะคืออาหารเช้าเนี่ยเป็นอาหารที่ให้พลังงาน เราควรจะทานอาหารมื้อเช้าเป็นอาหารที่พลังงานสูงค่ะแล้วก็มีกากใยเยอะนะคะจะช่วยทำให้สุขภาพดี
ได้ถ้าอย่างนั้นตูนขอให้คุณหมอเลือกอาหารมื้อเช้าที่
ค่ะ
กากใยสูงสุขภาพดีแล้วก็ขอแบบพลังงานเยอะๆได้ไหมคะ
ค่ะ
เพราะวันนี้ตูน
ค่ะพลังงานสูง
day trip คือตูนจะเที่ยวนครปฐมทั้งวันเลยได้
อืม ใช่ค่ะ
แสดงว่าร้านดัง
ค่ะ เป็นร้านเรียกว่าเป็นร้าน top five ของนครปฐมอยู่แล้ว
ร้านในชัวนะคะ อยู่ตรงหัวมุมตลาดเลย แล้วก็ขายข้าวหมูแดงหมูกรอบ ไก่อบไก่ย่าง
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีจุดเด่นที่น้ำราด ตุนมองไปอ่ะตุนเห็นเวลาเขาราดน้ำอ่ะปกติร้านอื่นนะเขาก็จะราดตักทัพพีราดใช่ไหมอันนี้เขาเป็นขวดแล้วเขาก็แบบ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ราดแบบ
ราดแบบไม่
นี่ข้าวต้มหรือเปล่าคะ
ยั้งไม่ยั้ง
<laughs> ก็เอาจริงๆร้านแบบนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องแคลอรี่สูงแต่คุณหมอบอกกินได้ไม่ต้อง
มื้อเช้าหรือว่ามื้อกลางวันเหมาะค่ะแล้วเราก็ต้องเติมเรื่องของไฟเบอร์เข้าไป
อันนี้ตุนไปเติมไฟเบอร์ข้างนอกก็ได้ข้างนอกของกินเยอะมากต้องซื้ออย่างโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์เนี่ยค่อนข้างใกล้กรุงเทพมากเลยทำไมเราถึงต้องมีโรงพยาบาลขนาดใหญ่แบบนี้ใกล้กรุงเทพทั้งที่จริงๆเอาคนนครปฐมเขาไปกรุงเทพเขาก็ไปแป๊บเดียว
เพียบเลยค่ะ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่สะดวกสำหรับประชาชนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ตามนะคะก็สามารถที่จะทำให้เขารับบริการใกล้บ้านน่ะ เวลาเราเป็นอะไรเราอยากอยู่ใกล้บ้านเราใช่ไหมคะ
เราก็ไม่อยากเดินทาง2 ชั่วโมงอยู่ดีแม้ว่ามันจะรถไม่ติด
ใช่ แล้วรักษาได้ที่สุดเต็มที่ที่สุดของเราจะเทียบเท่ากับโรงพยาบาลศูนย์เลยนะคะกรุงเทพสนามจันทร์คือเป็นการรักษาในระดับที่เราเรียกว่าตติยภูมิคือการรักษาที่ซับซ้อนมีครบทุกแผนกที่จำเป็นจะต้องมีนี่คือครบหมดรวมทั้งมี ที่เราเรียกว่าการแพทย์ที่เป็น subspecialty คือการแพทย์อนุสาขา
คือเฉพาะในเฉพาะในเฉพาะแล้วก็มีสาขาที่ครอบคลุม
ใช่ ค่ะกระดูกสันหลังก็แยกต่างหาก มือแยกต่างหากเรื่องของการรักษาโรคข้อมีต่างหากอีกนะคะเรียกว่ามีอนุสาขาครบด้วย
เนื้อหมูนุ่มมาก แล้วให้ดูซอสนะคะคือซอสแบบไม่ห่วงมากคือเต็มข้าวทุกเม็ดทั่วถึงซอสแดงๆที่ทางร้านเขาราดมาแล้วก็คุณหมอบอกว่าอีกจุดเด่นหนึ่งของที่ร้านนี้ก็คือว่าเขามีซีอิ๊วปรุง
ใช่ ค่ะ
เราสามารถที่จะเติม
บางคนอยากจะเติมพริกหน่อยนะคะแล้วก็มีรสเปรี้ยวนิดนึง
โอ้โห พอโดนน้ำจิ้มนี้แล้วอร่อยมาก
มันตัดเลี่ยนด้วย
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วตุน ขอให้พี่จีพาไปซื้อของฝากหน่อยว่าอ่ะมานครปฐมแล้วต้องซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับไปเดี๋ยวตุนขอเรื่องที่มีไฟเบอร์แล้วกันคุณหมอบอกว่า
ได้เลยค่ะ
มื้อเช้ากินเยอะได้แต่อย่าลืมไฟเบอร์เห็นไหมตุนมีแตงกวาตุนเชื่อหมอ
นี่แตงกวาพิเศษ
เขียวเสวยสัมพานมีไหมคะแถวเนี้ยอันนี้เขียวเสวยสัมพานเหรอว่าเขียวเสวยสัมพานอันเรื่องชื่อที่หากินยากที่สุด
เอกลักษณ์นครปฐมนะคะ
อ๋อ
อร่อยนะคะข้าวหลามบ้าจ่าง ที่อื่นไม่มีคือ สวัสดีค่ะ
ร้านบ้าบิ่นร้านนี้นะคะเป็นร้านแบบขายดีมากคือตั้งแต่ตุนเดินผ่านรอบแรกแล้วตุนเห็นคนเยอะมากแล้วตุนก็ปักหมุดเอาไว้ในใจว่าไอ้ตุนน่ะอยากกลับมากินเพราะว่ายืนตรงเนี้ยหอมแป้งหอมมะพร้าวแล้วก็เห็นคนต่อคิวก็คือการันตีได้เลยว่าอร่อยแล้วคุณหมอก็บอกว่าร้านนี้เขาใส่น้ำมะพร้าวด้วยมีอีกเรื่องหนึ่งที่ตุนอยากปรึกษาคุณหมอก็คือว่าถ้าตุนแบบมีปัญหาอย่างเวลาตุนเดินอ่ะตุนจะชอบเจ็บส้นเท้าแล้วบางทีมันจะเจ็บไล่ขึ้นมาถึงเนี้ยตรงต้นขาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันเนี้ยจะเกี่ยวกับ คุณหมอกระดูกไหม
ก็อาจจะเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อเองกล้ามเนื้อไปจนถึงกระดูกไขสันหลังด้วยนะคะ
อืม อืม
อันนี้เข้าทางหมอกระดูกเลยค่ะ หมอออโถ ซึ่งเรามีแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์เราเป็นโรงพยาบาลที่ดูแลทีมนครปฐมยูไนเต็ดดูแลคือดูแลสุขภาพนักกีฬาค่ะ
อืม
มาเตรียมพร้อมเพื่อที่จะแข่งในลีกสำคัญเนี่ยค่ะ มาตรวจเช็คสุขภาพ
อืม
แล้วพอวันแข่ง เราจะจัดทีมปฐมพยาบาลไปประจำให้ที่สนามฟุตบอลด้วยเลย
คือว่า
ค่ะ
เจ็บเล็กเจ็บใหญ่เจ็บจริงจังเจ็บแบบมืออาชีพเจ็บแบบมือสมัครเล่นก็คือเข้าที่โรงพยาบาลได้
ค่ะ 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 ได้เลยค่ะ ลองไปตรวจเช็คดูได้นะคะ น้องตูนคุณหมอสารัตน์คุณหมอตังนะคะค่ะ
คุณหมอตัง
ค่ะ
ไปแจ้งบอกว่าพี่จีแนะนำให้มาหาคุณหมอตังอย่างนี้ได้เลยนะโอเค
ได้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะพี่คะ
เพิ่มได้นะคะ ค่ะ
วันนี้ดีใจมากเลยได้คุณหมอจี๊ดเจ้าถิ่นพาเรามาทำความรู้จักเมืองนครปฐมพามากินร้านอร่อยพามาซื้อของฝากดังแล้วก็ยังให้ความรู้เรื่องสุขภาพตุนด้วยแถมนี่ไม่พอส่งต่ออีกนะคะตุนแอบปรึกษาเรื่องเนี่ยปัญหาข้อเท้าตุนที่เวลาเดินแล้วจะปวดแล้วก็จะปวดมาถึงต้นขาเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวให้ตุนเข้าไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์ไปปรึกษาคุณหมอกระดูกได้วันนี้ตุนขอบคุณคุณหมอจี๊ดมากๆเลยถ้ามีโอกาสตุนจะขอให้คุณหมอพาไปเที่ยวที่อื่นอีกเพราะว่าตุนได้ยินว่าคุณหมอสายเที่ยว
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวตุนเดินไปส่งอันนี้คุณหมอแบ่งไปไหมคะ
ค่ะ เออไม่เป็นไรค่ะ ยกให้เลยกลัวไม่พอ
โอเค ตอนนี้นะคะตุนขออนุญาตเบรกการเที่ยวแบบ day trip ของเราในนครปฐมแป๊บนึงเพราะว่าจากองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยมาที่โรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์นะคะไม่ไกลเลยประมาณขับรถประมาณ10 นาทีเท่านั้นเองคุณหมอบอกว่าที่โรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์เนี่ยมีศูนย์กระดูกและข้อที่มีแพทย์เฉพาะทางเนี่ยหลายด้านมากเพราะฉะนั้นตุนไม่ต้องรอกลับไปรักษาที่กรุงเทพระหว่างวันเนี่ยตุนสามารถมาให้คุณหมอที่นี่ให้ความรู้แล้วก็ดูแลความเจ็บปวดของตุนได้เลยตุนจะได้ไปเที่ยวต่อได้อย่างปลอดภัยสบายใจ ขอบคุณนะคะ หมอสวัสดีค่ะ อยากขอคำแนะนำจากคุณหมอว่าในฐานะที่ตูนเป็นคนที่เดินทางเยอะคุณหมอแนะนำแบบการใช้ชีวิตของสายเที่ยวหน่อยว่าเที่ยวยังไงให้มันสนุกให้มันเต็มที่และมันไม่ติดไม่ขัดไม่เจ็บไม่ปวด
ก่อนอื่นเลยแต่ละคนเนี่ยร่างกายคงไม่เหมือนกันนะครับก็อยากเที่ยวให้สนุกก็ต้องให้มันเหมาะสมกับความฟิตของร่างกายของเรานะครับเช่นถ้าเราเดินเยอะต้องเดินเยอะๆนะครับอาจจะต้องเตรียมตัวเครื่องแต่งกายก็สภาพร่างกายของเราเนี่ยให้เหมาะกับที่ที่เราจะไปด้วยนะครับถ้าต้องเดินไกลๆอาจจะต้องถ้าเป็นอาจจะซ้อมเดินแถวบ้านก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อย่างแรกเลยโดยทั่วไปองค์กรอนามัยโลกก็แนะนำให้เราออกกำลังกายนะครับเป็นการออกเบาๆสัปดาห์เนี่ยควรจะได้อย่างน้อย150นาที
อืม
นะครับจะเป็นเดินช้าๆก็ได้ให้เหงื่อออกเป็นจ็อกกิ้งเบาๆก็ได้หรือใครสะดวกปั่นจักรยานว่ายน้ำแล้วแต่เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นการออกที่หักโหมมาก
อืม
เน้นให้เราเหนื่อยนิดนึง ก็จะต้องดูเป็นคนๆด้วยนะครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเราจะดูแลเชิงป้องกันก็เช่นเดียวกันว่าเราเป็นคนที่อายุเท่าไหร่ใช้ชีวิตแบบไหนมีพันธุกรรมแบบไหนการดูแลเชิงป้องกันก็จะไม่เหมือนกัน
ครับแต่ละคนก็อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างกันเล็กน้อยแต่ก็จะมีจุดร่วมจุดใหญ่ๆร่วมกันนะครับเช่นอาจจะต้องกินโปรตีนให้เพียงพออย่างน้อยก็1กรัมต่อน้ำหนัก1กิโลกรัมคนเราวัยหนุ่มสาวนะครับกระดูกจะเป็นรูปทางด้านซ้ายมือสุดนะครับเนื้อจะแน่นกราฟเนี่ยกระดูกคนเราเนี่ยจะแข็งแรงที่สุดช่วงอายุประมาณ30ปี
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายเราก็จะอยู่ในช่วงขาลงและ ก็ร่างกายก็จะค่อยๆเสียมวลกระดูกไปเรื่อยๆช้าๆแต่ละปีความแข็งแรงของกระดูกเนี่ยมันสัมพันธ์กับฮอร์โมนเพศด้วย
อืม
ผู้หญิงเนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งคือประมาณอายุที่ประมาณ50เนี่ยประจำเดือนจะหมดแล้วฮอร์โมนเพศจะไม่ทำงาน
อืม อืม อืม
งั้นจะเห็นว่ากราฟของผู้หญิงตรงเนี้ย
ค่ะ
ความแข็งแรงมันร่วงลงเร็วมากเลย
อืม
นะครับเราก็ต้องระวังภัยเงียบตรงนี้เพราะว่ามันเป็นสาเหตุของกระดูกหัก
มันจริงๆแล้วการตรวจกระดูกพรุนนี้มันใช้เวลานานมันเจ็บมันปวดไหมคะ
การตรวจกระดูกพรุนง่ายมากเลยครับไม่เจ็บไม่ปวดเลยจะคล้ายๆเหมือนเอ็กซเรย์เท่านั้นเองนะครับ
นานไหมคะใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานครับไม่นานครับเดี๋ยวพาไปดูเลยก็ได้ ห้องนี้ก็จะเป็นเครื่องตรวจมวลกระดูก
อ่า
นะครับก็จะบอกได้ว่ากระดูกของเราเนี่ยมีความแข็งแรงเท่าไหร่เมื่อเทียบกับค่าที่ควรจะเป็นก็คือค่าเฉลี่ยของประชากรที่แข็งแรงดีมันจะช่วยไกด์เราในการรักษาต่อไปว่าจะช่วยดูแลคนไข้ยังไงดีนะครับก็ไม่ต้องกลัวเจ็บไม่อันตรายอะไรครับคนไข้ก็จะนอนบนเตียงนี้แหละแล้วก็จะมีเครื่องสแกน
ค่ะ
นะครับแป๊บเดียวรอผลไม่นานครับก็มักจะเราจะมีคุณหมอรังสีอ่านผลให้ได้เลย
คุณหมอคะแล้วจริงๆแล้วใครบ้างที่ควรจะเข้ามา รับบริการตรวจ
มีหลายกลุ่มเลยแต่วันนี้ผมขอพูดให้กระชับละกันก็คือถ้าเป็นผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนนะครับที่อายุมากกว่า65 ปีขึ้นไป หรือว่าผู้ชายอายุมากกว่า70
อืม
ปีขึ้นไปนะครับเอาแค่2กลุ่มนี้ก่อนละกัน
ค่ะ อืม
ก็ควรมาตรวจว่ามีภาวะกระดูกพรุนแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่านะครับ
เพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าใครเข้าเกณฑ์ที่คุณหมอว่าหรือว่าถ้าใครเป็นห่วงญาติผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถพามาตรวจได้
ใช่ ครับ
จริงๆแล้วอะตุนมีเรื่องอยากถามคุณหมออีกเยอะมากเรื่องกระดูกตุนเนี่ยคุณหมอวันนี้ออกเวรกี่โมง
อ๋อผมลงเวรแล้วครับว่างอยู่พอดีเลยครับ
โอเคได้จริงๆอะคิวตุนบ่ายเนี้ยตุนจะไปเที่ยวคาเฟ่ให้เจ้าถิ่นแนะนำแล้วกันเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวหาร้านสวยๆให้
โอเคได้ นครปฐมมาคือตุนมาทีไรอ่ะตุนต้องหาคาเฟ่อย่างร้านนี้ตุนก็ไม่เคยมาแล้วร้านนี้คือตุนชอบมากเลยสวยมากบรรยากาศร่มรื่นมากเลย วันนี้ดีมากเลยอ่ะชวนคุณหมอมากินกาแฟเราก็ถือว่าเราได้แบบ consult เอาเรื่องแบบเบาๆตูนอ่ะเดินทางบ่อยแล้วตูนจะมีปัญหาเรื่องนี้ค่ะเวลาตูนขับรถนะตูนจะปวดตรงนี้ปวดข้างล่างอ่ะขาข้างล่างเนี้ยแล้วก็ถ้าตูนไม่ได้ขับรถถ้าตูนนั่งอ่ะตูนก็จะปวดตรงข้อเท้าแล้วเวลาเดินจะปวดส้นเท้าคือมันไม่มีวันไหนที่ไม่ปวดในการเดินทาง คุณหมอแนะนำใช่ไม่ขับก็ปวดเดินก็ปวดไม่เดินก็ปวด
ขับเองก็ปวดไม่ขับก็ปวด โอเค ปัญหาหลายอย่างตอนนี้ที่เกิดขึ้นกับคนที่ต้องอยู่ในท่าเดินนานๆไม่ว่าจะเป็นคนที่ต้องนั่งรถเดินทางนานๆหรือแม้แต่คนนั่งทำงานออฟฟิศนานๆทีเนี่ยร่างกายมันอยู่ในท่าเดิมนานๆมันก็สะสมความตึงความล้าและปวดได้นะครับโดยทั่วไปก็แนะนำให้มีการเปลี่ยนท่าบ้างมีพักบ้างยืดเส้นยืดสายทุก 45 นาทีทุก 1 ชั่วโมงไม่ควรค้างท่าเดิมนานๆถ้าเราต้องใช้ร่างกายแบบนั้นเราก็อาจจะต้องออกกำลังกายเพิ่มเติมแบบง่ายๆสุดเลยก็เช่น planking คุณตูนรู้จักไหมครับทำ planking
อย่างนี้
ใช่มันทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเราแข็งแรงขึ้นตั้งแต่ช่วงคอไปถึงช่วงขาด้านล่างเลยพวกนี้มันก็ทำให้ร่างกายเราพร้อมที่จะใช้งานได้มากขึ้น
เอาขออย่างเดียวเลยที่แบบไม่ควรทำเลยถ้าอยากมีสุขภาพกระดูกที่แข็งแรงไม่ควรทำสิ่งนี้
สูบบุหรี่แล้วกัน
สูบบุหรี่เหรอทำไมอ่ะ
ครับ สูบบุหรี่นี่ก็ทำลายทุกระบบหลอดเลือดนะครับอวัยวะภายในต่างๆแล้วก็ทำให้กระดูก ไม่แข็งแรงด้วย
เอาไปถึงกระดูกเลยอ๋อแล้วอย่างเงี้ยวิตามินดีจำเป็นไหมคะ
ใช่ พูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนก็ควรกินวิตามินดีเสริมส่วนคนทั่วไปเนี่ยจะแนะนำให้กินเฉพาะคนที่มีวิตามินดีต่ำเท่านั้นซึ่งจะทราบได้อย่างไรก็ต้องไปเจาะเลือดดูว่าเรามีภาวะวิตามินดีต่ำหรือเปล่า
ตูเคยตรวจวิตามินดี
นะครับ
แล้วก็วิตามินดีต่ำ
ใช่ก็กินสามารถกินเสริมได้ครับ
อืม อืม
โดยทั่วไปการตากแดด ร่างกายเราก็สามารถสังเคราะห์สร้างวิตามินดีขึ้นมาได้ซึ่งเขาก็แนะนำว่าส่วนใหญ่ควรจะเป็นแดดช่วงเที่ยงด้วย
อืม อุ้ยเหรอคะ
ใช่
อุ้ยเราไม่ทันแล้ววันเนี้ย
ครับ ซึ่ง ก็คงไม่ต้องไปเดินตากแดดกันทุกวันขนาดนั้นนะครับแต่ด้วยไลฟ์สไตล์คนปัจจุบันบางทีมันก็เจอแสงแดดน้อยลงมันก็ทำให้ความเสี่ยงที่จะมีวิตามินดีต่ำเนี่ยเพิ่มขึ้นได้
เอาเป็นว่าใดๆก็คือว่าดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงถ้าอยากมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงก็สร้างกล้ามเนื้อ
ใช่ใช่
อยากมีกระดูกที่แข็งแรงก็ อย่าไปทำร้ายกระดูกเพราะว่าคือเราตั้งต้นมาเราดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ห้ามสูบบุหรี่พักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้คุณหมอทุกคนพูดกับตุนอย่างนี้หมดเลยอ่ะ
ครับ ทำหรือยังครับพักผ่อนเพียงพอหรือยังครับคุณตูน
คุณหมอจะจบรายการแบบนี้ไม่น่า <laughs> วันนี้ได้ความรู้จากคุณหมอเยอะมากเลยนะคะก็คือถามทั้งที่แบบเป็นเชิงวิชาการแล้วก็ถามทั้งเชิงไลฟ์สไตล์เฉพาะตัววันนี้ถือว่ากำไรมากแล้วก็วันนี้ตุลก็ มีค่า consult คุณหมอนะคะเป็นกาแฟ วันนี้เลี้ยงได้ไหมวันนี้เลี้ยงขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณหมอต่างเดี๋ยววันหลัง
นะครับ ขอบคุณมากครับ
ถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวปรึกษาใหม่
ยินดีเลยครับได้ครับ
แล้วก็ตุลสัญญาว่าจะกลับไป plank ทุกวันวันละ3เซต
เยี่ยมมากครับ
แล้วเดี๋ยวจะกลับมารายงานว่าอาการปวดดีขึ้นไหม
ได้ครับ
หลังจากเราได้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพกระดูกแล้วก็ข้อต่างๆแล้วนะคะตุลก็รู้สึกว่าตุลมีความมั่นใจในการที่จะเดินเที่ยวมากขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ตุลจะขออนุญาตเดินให้เต็มที่นะคะตอนนี้ตุลพาคุณผู้ชมมากันที่ตลาดนัดที่ชื่อว่า DOD นะครับเป็นตลาดนัดที่เกิดขึ้นทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่2ของเดือนนะคะก็คือเป็นตลาดที่เน้นเรื่องงานคราฟต์ นี่เป็นเหมือนร้านของน้องนักศึกษานะคะ ก็คือเป็นการที่มหาวิทยาลัยทำงานกับ ชุมชนในพื้นที่เนาะน่ารักไหม ตลาดเนี่ยนอกจากจะมีเป็นงานทำมือของคนในชุมชนละแวกนี้แล้วนะคะก็ยังมีพื้นที่ให้น้องๆนักศึกษาเขาได้มาแสดงผลงานหารายได้ด้วย ตลาดนี้เขามีตั้งแต่9 โมงเช้าไปจนถึงเย็นๆนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำว่า ให้มาเช้าๆหน่อยเพราะว่าจะได้มีเวลาตัดสินใจผลไม้ โอ้เห็นไหมสินค้าชุมชนผลิตภัณฑ์ชุมชน นอกจากพวกงานฝีมือแล้วนะคะพวกผลิตผลจากชุมชนจากสวนก็มีนี่คือชมพู่ที่ลูกใหญ่มากอะลูกเท่าฝ่ามือตุนแล้วก็แม่ค้าบอกว่านี่เล็กแล้วนะลูกใหญ่ๆเขาเอาไปหมดแล้วอันนี้เรียกว่าชมพู่อะไรคะ
ยักษ์ไต้หวันจ้ะ
ยักษ์ไต้หวันคือนอกจากเป็นตลาดนะที่มีแค่เดือนละครั้งแล้วนะของที่มาในแต่ละรอบแต่ละเดือนเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะเพราะฉะนั้นมาซ้ำได้เรื่อยๆและยิ่งถ้าใครชอบแบบเนี้ยของพื้นบ้านงานฝีมือผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนี่คือที่นี่คือรอบทิศทางเลย Ceramic and Art สวัสดีค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เป็นงานทำมือเขียนสไตล์ด้วยเบญจรงค์น้ำทองโบราณนะคะ วิธีขนบการทำแบบไทยๆ ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์เบาๆ ให้แบบเด็กๆเขาเข้ามาอยากจะมีเวิร์กช็อป
มีเวิร์กช็อปด้วยเหรอคะ
มีค่ะ
ตูนอยากได้อะไรตูนก็ทำเองได้เลย
ใช่ไม่ต้องมี
อ๋อ
basic พื้นฐานนะคะ แล้วก็จะแบบสอนลงสีเบื้องต้นเลย
โอเค มาเมื่อกี้คุณเอเล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานของคุณเอเนี่ยต่อยอดมาจากงานของที่บ้าน
ใช่ค่ะ ร้านของคุณแม่ชื่อเชอรี่เบญจรงค์ค่ะเป็นศิลปินโอท็อป5ดาวอยู่ที่สามพรานนครปฐมค่ะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าทางร้านของคุณแม่ก็จะขายแต่พวกแนวโบราณหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
ทางลูกสาวมาก็อยากจะเขียนแนวลายที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเอาเทคนิค ที่แบบว่าเขียนลายไทยอ่ะเอามาประยุกต์เป็นลายของเรา
อืมอืม อืม อืม
ทุกอย่างมันก็เลยเป็นลายเส้นที่เขียนด้วยมือ
อ๋อนี่เขียนด้วยมือหมดเลยเหรอคะ
ค่ะไม่ได้มี draft ไม่ได้มีอะไรมันมาจากที่เราชอบวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เรียกเทคนิคอะไรคะ
เทคนิคการเขียนเบญจรงค์เดินด้วยน้ำทองค่ะ เป็นหนึ่งในเทคนิคการทำเบญจรงค์โบราณ
น้ำทองก็คือเส้นที่เราเห็นเนี่ยที่ออกเป็นสี่ทองทอง่นี้อืม
ใช ใช อันนี้ก็คือก่อนเผาลายเส้นมันจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหลังเผาแล้วมันจะเป็นสีทองประกายอย่างเงี้ยค่ะ และน้ำทองนี้มีส่วนประกอบของน้ำทองแท้ค่ะ มันก็เลยดูทำให้เหมือนแบบว่าชิ้นงานมันดูมีคุณค่ามากขึ้นมีอะไรอย่างเงี้ย
เอาวันนี้ตูนจะมีเครื่องเบญจรงค์เป็นของตัวเอง อย่างปกติอะถ้าเรานึกถึงเครื่องเบญจรงค์แบบไทยๆเราก็จะรู้จักสีออกไทยๆโทนไทยๆแต่ที่ตุนเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือมันเป็นสีแบบ
ใช่ ใช่มันจะมีสีพาสเทลสีที่เราผสมเพิ่มขึ้นมา
พาสเทล อืม
เป็น30กว่าสีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพื่อที่แบบจะทำให้ชิ้นงานเรามันดู มีความ modern เนาะเราได้มีทางเลือกการใช้สีที่แบบหลากหลายมากขึ้นนะ
อืม ก็เนี่ยเดี๋ยวตุนจะได้ skill เพิ่มกลับบ้านไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น skill การ paint เครื่องเบญจรงค์ที่ศิลปินคุณเอเขาทำไว้ให้แล้วเพราะฉะนั้นตูนมีหน้าที่ยังไงก็ได้แค่ลงสีให้สวยงามตามใจตูนแล้วก็คุณเอบอกว่าศิลปะจะเยียวยาคุณไม่ว่ามันจะออกมาหน้าตาสวยงามถูกใจเราหรือไม่เราทำเองเราต้องภูมิใจแล้วก็มีความสุขกับมันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่าไปกดดัน
ไม่กดดันค่ะไม่กดดันเลย <laughs>
นครปฐมนี่มีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้ลองตลอดเวลาเลยนะคะนี่ตุนก็จบทริป day trip ในนครปฐมของตุนวันนี้ด้วยเครื่องดื่มใหม่ที่ไม่เคยลองมาก่อนชากุหลาบโซดาตอนนี้ สดชื่น มานครปฐมครั้งนี้ได้อะไรหลายอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะคะไอเรื่องอาหารการกินเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วได้ทุกรอบเรื่องหนึ่งที่ประทับใจมากๆบางทีก็เป็นเรื่องง่ายๆที่เราคิดไม่ถึงก็คือว่าหลายๆที่ทั่วประเทศไทยเนี่ยเรามีศูนย์ดูแลสุขภาพเรามีโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นสมมติว่าเรา plan เที่ยวไว้3วัน4วัน1สัปดาห์อย่างเงี้ยแล้วเราไปมีนอนตกหมอนมีปวดนั่นปวดนี่ระหว่างทางเราให้คุณหมอในพื้นที่จัดการดูแลให้เราก็ได้ไม่เห็นจะต้องรอกลับบ้านกลับเข้ากรุงเทพเลยนะคะเพราะว่ามันทำให้อีกวันที่เหลือที่เราจะต้องเที่ยวเนี่ยมันอาจจะไม่สนุกมันอาจจะสนุกน้อยลงก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็จัดการปัญหาตั้งแต่หน้างาน หนึ่งก็คือปัญหาสุขภาพป้องกันได้ดูแลตั้งแต่เนิ่นๆสองก็คือปัญหาเล็กปัญหาน้อยอย่าไปทนนะคะก็จัดการหน้างานจัดการยิ่งเร็วยิ่งดีรู้ก่อนยิ่งดี วันนี้ทำให้ตุนรู้ว่าตุนจะเป็นคนที่มีสุขภาพดีเที่ยวไปได้นานๆต่อไปได้ยังไงวันนี้ตุนต้องขอขอบคุณเจ้าถิ่นชาวนครปฐมทุกท่านนะคะที่มาชวนตุนเที่ยวไปดูแลสุขภาพไปเรียกว่าเที่ยวสนุกสุขภาพดีตามสไตล์ Healthy Journey by BDMS แบบนี้แล้วกลับมาพบกับการเที่ยวแบบเต็มที่สนุกสนานสดใสไม่แพ้ใครแถมยังได้ความรู้เรื่องสุขภาพนะคะกับตูนได้ในทุกวันอาทิตย์เวลา 11:45 น.ที่นี่ที่เดียวทาง PPTV HD ช่อง 36 ค่ะตูนรู้สึกว่าตูนสวยขึ้นทุกจังหวัดที่ตูนไปสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้น